ช่วง ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดยอาจารย์หนุ่มสราวุธ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ Thailand สี่จุดศูนย์
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ กับผม อาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum ผมจะกลับมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ กับเรื่องราวของชีวิตมนุษย์เราที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคดิจิทัล คุณผู้ฟังครับ ในโลกของดิจิทัลไอทีทุกวันนี้เนี่ย เรื่องของข้อมูลหรือว่า Data หรือบางคนก็เรียกว่า Information สารสนเทศเนี่ยนะครับ มีส่วนแล้วก็เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยในการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆในทุกวันนี้นะครับ คุณผู้ฟัง วันนี้นะครับ เรามาพูดคุยในเรื่องนี้กันดีกว่า กับแขกรับเชิญพิเศษ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มธุปายาส ทองมาก ท่านเป็นอาจารย์ประจำแล้วก็หัวหน้าสาขาวิชาระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขณะนี้ท่านอาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ อาจารย์สบายดีนะครับ ช่วงนี้
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลย
ครับ
แต่ตอนนี้ทุกๆคนคงจะต้องเจอกันแบบออนไลน์ไปก่อนเนาะเจอกันทางเสียง
โอ้โห ครับ
เจอกันทาง
ครับผม
ผ่านโซเชียลต่างๆ
ครับผม เป็นไงบ้างครับ วิกฤตเจ้าโรคโควิด สิบเก้า กับการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอนนี้ครับ
อ๋อ แน่นอนว่าที่มหาวิทยาลัยเพื่อความปลอดภัยของนักศึกษาทุกคนนะคะ เราก็จะต้องเอ่อเรียน from home นั่นแหละ แล้วก็ช่วงนี้เข้าช่วงสอบแล้วค่ะ
อืมครับ
ก็เริ่มสอบ from home แล้วด้วย
อ๋อ การเรียนก็เรียนออนไลน์ สอบก็สอบออนไลน์เหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะต้องเป็นอย่างนั้นไปก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคน
ครับผม ครับ อ๋อ ครับผม อ่ะ ทีนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปในช่วงต้นนะครับ คุณผู้ฟังว่าตอนนี้นะฮะ โดยเฉพาะในยุค โอ้ ที่เรียกว่าไวรัสเจ้าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็หลายๆภาคส่วนนะครับ ก็มีการปรับธุรกิจนะครับ ให้เข้ากับวิกฤตการณ์ครั้งนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของที่เรียกว่า Data หรือว่าข้อมูลเนี่ยนะครับ ก็มีความสำคัญต่อการทำธุรกิจเป็นอย่างมาก ทีนี้เราลองมาดูความสำคัญของข้อมูลแล้วก็เทคโนโลยีดีกว่านะครับ ว่ามันมีความสำคัญกับธุรกิจยังไงครับอาจารย์
ก็จริงๆแล้วอยากเอ่อเล่าให้ฟังง่ายๆนะคะ อย่างแรกเนี่ยก่อนที่เราจะไปถึงว่าโอ้มันมีเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างแรกเนี่ยเราเนี่ยควรจะรู้จักก่อนว่าเอ่อความสำคัญเนาะของการที่เอาเทคโนโลยีเอาพูดว่า
ครับ
ไอ ที ละกันเอาเข้ามาใช้ตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยเขาเอามาทำอะไร
ครับผม อืมครับ
พูดจริงว่าในยุคแรกที่เขาเอาคอมพิวเตอร์มาใช้อะค่ะ เขาก็เข้าเอาเข้ามาเนาะเพื่อที่จะ เก็บข้อมูลเข้ามาแทนที่เดิมเนี่ยที่เราจะสมมติเรานึกภาพนะคะ
อืมครับ
เดินไปที่ร้านโชห่วยขายของเนาะที่เขาไม่มีระบบอะไรเลยเนี่ยเขาก็คงจะต้องใช้มือจดเวลามีคนมาซื้อมาขายของอะไรประมาณนี้นะคะ
อืมครับ
จดไปเสร็จก็เออพอถึงเวลาก็บางทีก็ทำหายบ้างเนาะทำจดไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อมูลมันก็ขาดหายไป
อืม ครับ
ถึงเวลาเนี่ยที่เขาทำเอ่อต้นทุนกำไรบัญชีต่างๆเนี่ยมันก็แน่นอนมันอาจจะไม่ได้สะท้อนของความเป็นจริง
ครับ
ในการใช้เอาเทคโนโลยีมาใช้ในยุคแรกๆอะค่ะ ก็มีความต้องการที่จะเก็บสิ่งที่เรียกว่า Data เนี่ยแหละ หรือว่าข้อมูลเนาะภาษาภาษาไทยง่ายๆก็คือข้อมูล
อืมครับ
เข้ามาสู่องค์กรของเรา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะค่อยเอานำมาวิเคราะห์ใช่ไหมคะ กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสารสนเทศ
อืม ครับ
ถามว่าวิเคราะห์นี่คืออะไรนะคะ ก็ขอยกตัวอย่างเช่น อย่างไปธนาคารเนี่ยค่ะ ทุกวันเนี่ยข้อมูลที่มันปรากฏกับทางธนาคารเนาะ ก็คือในเวลากี่โมง มีคนมาเอ่อลูกค้าเลขที่บัญชีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ มาฝากถอนโอนจ่ายทำอะไรไปด้วยยอดเท่าไหร่
ครับผม อืมครับ
อันนี้ก็คือข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมคะ แต่ถามว่าแล้วรู้ได้ยังไงล่ะว่าแบงค์ไหนเนี่ยมันมีเอ่อรายการที่เกิดขึ้นเนี่ยมากหรือน้อย
ครับ
หรือว่าเวลาแบงค์จะตัดสินใจเนาะช่วงนี้แบงค์เขาปิดสาขาเยอะ
อืม ครับ
เขาจะดูที่ไหนล่ะใช่ไหมคะ เขาก็ดูจากข้อมูลเหล่านี้แหละใช่ไหมคะที่ถูกนำมาสรุปรวบรวมใช่ไหมคะ
อืมครับ
แล้วก็ได้มาเป็นสิ่งที่เรียกว่าสารสนเทศ หรือว่า information จริงๆ on top ถัดไปจาก
อืม ครับ
information เนี่ยมันก็จะมีคำอื่นนะคะ มีเรื่องของคำว่า knowledge หรือว่าความรู้นะคะ หรือว่าคำว่า wisdom ซึ่งคือคำว่าปัญญา แต่ว่าโอเคเราเล่ากันง่ายๆเนี่ยเอาสั้นๆเลยค่ะว่าทุกวันนี้เนี่ยที่เราเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนาะจริงๆแล้วเนี่ยความตั้งใจหลักๆเนี่ยก็เอามาเก็บรวบรวมข้อมูลให้เอ่อเรามีสารสนเทศที่เกิดจากการเอาข้อมูลไปประมวลผลเนี่ยแล้วก็เอามาใช้ให้ชีวิตเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ก็เรียกได้ว่าทางธุรกิจนะครับก็มีการเอาข้อมูลต่างๆเลยนะครับ เช่นข้อมูลการซื้อขายข้อมูลส่วนตัวเช่นชื่อเช่นอีเมลอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์มาประยุกต์เข้ากับเทคโนโลยีในการทำธุรกิจนะครับ ทีนี้ภาพรวมล่ะครับอาจารย์ในปัจจุบันเนี้นะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยเอ่อมีเทคโนโลยีอะไรที่สำคัญๆบ้างอะครับ
ก่อนที่จะไปถึงตัวเมื่อกี้เนาะก็คือขอเล่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะเพื่อให้ให้คนฟังเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นนะคะข้อมูลเนี่ยเวลาที่เขาเก็บมาเนี่ยบางครั้งเขาเก็บมาอยู่ในรูปแบบที่เรียกเราเรียกว่าระบบเนาะหรือบางครั้งเนี่ยเราเรารู้จักกันว่าคำว่า
อ๋อครับ อืมครับ
ไอ ที ไอ ที เนาะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคำว่าระบบสารสนเทศก็คือคำว่า ไอ เอส อีกคำหนึ่งถามว่าอันนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงเนาะการเก็บรวบรวมข้อมูลเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องการเก็บรวบรวมเข้ามาให้เป็นระบบเพื่อที่เราดึงไปใช้ใช่ไหมคะหรือใช้ประโยชน์ต่อเนี่ย
อืมครับ
มันสามารถนำไปใช้ได้ง่าย ซึ่งจริงๆแล้วนึกดูนะคะ ถ้าเทียบกับคุณผู้ฟังเนี่ยก็ใกล้ตัวในหลายๆเรื่องเลย อย่างเราเดินไปกด เอ ที เอ็ม อ่าแน่นอนหลายคนต้องใช้
อืมครับ
เอ ที เอ็ม อยู่แล้ว เบื้องหลังของระบบ เอ ที เอ็ม มันก็คือระบบสารสนเทศตัวหนึ่งใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเคยเอ่อจองตั๋วหนังออนไลน์
อืมครับ
อ่า เบื้องหลังของการจองตั๋วหนังออนไลน์นั่นก็คือระบบสารสนเทศตัวหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็หลายคนอาจจะเคยไปเอ่อทำอะไรอีกจองเอ่อที่พักต่างๆอะค่ะออนไลน์เนี่ยเบื้องหลังนั้นก็คือระบบสารสนเทศตัวหนึ่ง ซึ่งเอ่อเทคโนโลยีเบื้องหลังของระบบสารสนเทศนะคะ
ครับ
มันก็จะมีเอ่อเทคโนโลยีความก้าวหน้าของเทคโนโลยี ไอ ที เนาะ
อืมครับ
อ่ะก็ดังนั้นเนี่ยถึงค่อยมานำไปสู่ว่าแล้วภาพรวมหรือทิศทางของเทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นยังไง
อืมครับ
นะคะ ก็ทีนี้มาถึงภาพรวมหรือทิศทางของเทคโนโลยีนะคะ ก็เอ่อเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยก็เห็นมันมีเยอะมากเลยมีคำฮิตสุดๆมากมายนะคะ แต่ว่าณวันนี้นะคะอยากให้คุณผู้ฟังอย่างน้อยรู้จักคำอยู่ เอาเอาสี่คำสั้นๆก่อนละกันที่เป็นคำคำที่ณวันนี้มันไม่เอ่อมันไม่ใช่คำของ
อืมครับ
future แล้วล่ะ มันคือคำของวันนี้
อืมครับ
ที่วันนี้มันใกล้ตัวเรามากๆ แล้วก็ควรจะอย่างน้อยพอรู้จักนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าเรียกว่า A B C D ละกันอ่ะจำง่ายๆ
ครับ
A B C D นะคะ
อา นะครับ คุณผู้ฟังอย่าครับ
A คำแรกก็คือ เอ ไอ อ่าเอ
อืมครับ
ไอ อ่า เอ ไอ ก็คือปัญญาประดิษฐ์เนาะภาษาไทยก็คือปัญญาประดิษฐ์
อ๋อ ครับ
ที่ง่ายๆเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์มันเริ่มฉลาดขึ้นคล้ายๆกับมนุษย์อ่าความสามารถของคอมพิวเตอร์ก็เริ่มฉลาดขึ้น
อืมครับ
เข้าใจเรามากขึ้น เราโยนรูปถ่ายโยนลงไป มันสามารถรู้ได้เหมือนที่เรารู้ว่า อันนี้เป็นรูปคน อันนี้เป็นรูปแมว อันนี้เป็นรูปหมา อันนี้สีอะไร ทีนี้ถัดมาตัว B แล้วกัน คราวนี้เรียกว่า บล็อกเชนนะคะ บล็อกเชนเนี่ยฟังแล้วดูอาจจะเข้าใจยากเนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยฟัง แต่ว่าเอาให้เข้าใจง่ายๆเหมือนกัน ก็คือว่าเป็นการทำรายการแบบแบบกระจายอะค่ะ หมายความว่าสมมุติว่าเอ่อเราเอาเงินไปฝาก
ครับผม
หรือว่ามีการโอนเงินระหว่างคนหนึ่งไปถึงอีกคนหนึ่ง
อืมครับ
แทนที่จะบอกว่ามีธนาคารเท่านั้นเป็นคนที่รู้อ่าก็กลายเป็นว่านอกจากธนาคารเป็นคนที่รู้เนี่ยกลายเป็นว่าทุกๆคนที่อยู่เป็นลูกค้าธนาคารเหมือนๆกันเนี่ยรู้ แล้วก็เป็นพยานในการโอนเงินครั้งนี้อ่ามันก็เลยทำให้เออถึงวันนึงเราก็ถ้าทุกๆคนในวงของบัญชีธนาคารเนี่ยทราบใช่ไหมคะ
อืมครับ ครับ
เราก็ไม่จำเป็นต้องมีธนาคารที่เป็นตัวกลางอีกต่อไปอ่าแล้วถามว่าแนวคิดบล็อกเชนเขาเอามาใช้ทำอะไรบ้าง
อืมครับ
ในอนาคตเราก็จะเห็นว่าเขาก็จะเอามาใช้ในการที่โอนทรัพย์สินดิจิทัลต่างๆอ่ะมากขึ้นนะคะ
อืม
มาตัว C นะคะ
ครับ
ตัว C ก็คือ Cloud เนาะ เข้าใจง่ายๆ ถ้าใครใช้ iPhone อ่ะ ถ้าคนฟังท่านใดใช้ iPhone นะคะ ก็จะนึกถึงว่าจริงๆ รูปที่อยู่ในเครื่องเราเนี่ย บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ในเครื่องเราหรอก จริงๆ มันอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะคะ
อืม ครับ
Cloud ก็คือเป็นการไปใช้บริการบนอินเทอร์เน็ต แต่ถ้าบางท่านที่ไม่ได้ใช้ iPhone ใช้ Android เนี่ย เออบางครั้งมันอาจจะมีที่ฝากไฟล์ คือไฟล์เนี่ย หรือว่าไอ้ข้อมูลต่างๆ
ครับ
เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในเครื่องเราหรอก แต่มันขึ้นไปอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต แปลว่ามันก็มีความสามารถในการรองรับข้อมูลปริมาณมหาศาล
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราทำอะไรหลายๆอย่างเลยผ่านเว็บไซต์ ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าคนที่ฟังอยู่เล่นอินเทอร์เน็ต ผ่านเว็บไซต์บางครั้งใช้บริการ เช่นครูเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราเคยต้องหาอยากแต่งรูปใช่ไหมคะ เราเคยต้องหาโปรแกรมแต่งรูปมาติดตั้งในเครื่องเรา ทุกวันนี้ครูอยากแต่งรูปเนี่ยง่ายๆเลยครูก็ไปค้นชื่อโปรแกรมคล้ายๆกับโปรแกรมแต่งรูปเนี่ย แล้วก็พิมพ์เติมไปว่าออนไลน์ เราก็ไปใช้บริการโปรแกรมเหล่านั้นง่ายๆบนโลกออนไลน์โดยที่ไม่ต้องเอามาลงในเครื่องเราก็ได้
อืมครับ อืม ครับ อืมครับ
อ่าซึ่งคลาวด์เนี่ยก็เป็นคำที่นะวันนี้องค์กรก็เอาไปใช้มากขึ้นค่ะ
ครับอาจารย์ก็คือถ้าจะแปลกันตรงตัว Cloud นั่นก็คือก้อนเมฆใช่ไหมครับอาจารย์ เหมือนกับเรามีกล่องข้อมูลมีกล่องลิ้นชักของเราอยู่สักกล่องหนึ่งอยู่ในบนอากาศอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเราเอาของเนี่ยแทนที่จะต้องมาอยู่ในเครื่องเรา
ครับ
ซึ่งเครื่องเรามันอาจจะมีพื้นที่จำกัดใช่ไหมคะ
อืม ครับ
อย่าง memory ในเครื่องเราบางครั้งก็อาจจะเต็ม หน่วยความจำในเครื่องเราบางครั้งมันเต็มแล้ว เราก็เอาไปฝากไว้บนอินเทอร์เน็ตซึ่งมันก็มีหลายผู้ให้บริการ
ครับ
ซึ่งให้บริการฟรี ก็คือเราสามารถเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปฝากไว้ฟรีและถึงเวลาเนี่ยเราก็สามารถดึงมันลงมาใช้ได้ง่ายขึ้น
อืมครับ
อ่ะอันนี้คือแนวคิด
อืมครับ อืม
คร่าวๆแล้วกัน เอาให้พอฟังง่ายๆนะคะ
ครับ อ๋อครับผม
D สุดท้ายก็คือ Big Data Data เมื่อกี้พูดแล้วว่าข้อมูลเนี่ยมันเริ่มต้นเนี่ยเราเอาคอมพิวเตอร์มาเก็บข้อมูลใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
แต่ในสมัยก่อนเนี่ยค่าอุปกรณ์ในการเก็บข้อมูลน่ะหรือพูดง่ายๆว่าเรียกว่าฮาร์ดแวร์ในการเก็บข้อมูลเนี่ยมันแพง แต่สมัยนี้ไม่แพงละใช่ไหมคะ เราเดินไปซื้อเอ่อฮาร์ดดิสก์หรือหน่วยความจำมาสักอันนึงเนี่ยเราเก็บข้อมูลได้เยอะแยะเลย
อืมครับ อืมครับ
ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ทุกวันนี้โลกเราเนี่ยสร้างข้อมูลออกมาเยอะแยะเช่นบนโซเชียลมีเดียเนี่ยเรานึกดูนะคะ ข้อมูลที่มันเกิดบน Facebook เนี่ยทุกคนหลายคนคงเล่นและหลายคนที่ฟัง สามารถที่จะไปกวาดข้อมูลที่อยู่บนโลกโซเชียลเนี่ยลงมาเก็บประมวลผลอะไรต่างๆมากมาย จึงทำให้เกิดคำว่า Big Data ซึ่งแปลง่ายๆก็คือข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะเอาแค่ข้อมูลที่มันมีคนไปฝากถอนโอนจ่าย มีคนมาซื้อของกับบริษัทเราเก็บแค่นั้น
อืม
แต่ณวันนี้โลกเขาไม่ได้เก็บแค่นั้นแล้วใช่ไหมคะเขาเริ่มไปสนใจข้อมูลที่เป็นรูปภาพใช่ไหมคะ
ครับ อืมครับ
หรือข้อมูลที่เป็นเสียง ข้อมูลที่บนโซเชียลมีเดียต่างๆ
ครับ
และอนาคตนะคะ เอ่อ อุปกรณ์เนี่ย ถ้าใครที่บ้านมีอย่างหลอดไฟที่สั่งปิดเปิดได้ทางอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย อีกหน่อยเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลจากอุปกรณ์เหล่านี้เพิ่มขึ้นมาอีกมากมาย ดังนั้นมันจะก็จะกลายเป็นข้อมูลที่บิ๊กมากๆนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคนเนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อยังไง
อืม โอ้โฮ ถ้าเปรียบไป Big Data นะครับ ก็เหมือนกับการที่ เอ่อ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เขาก็กำลังเฝ้าระวัง แล้วก็เก็บข้อมูลของคนไทยเกี่ยวกับเรื่องของโรคอยู่กันตอนนี้หรือเปล่าครับอาจารย์ อย่างนั้นไหมครับ?
ใช่ค่ะจริงๆแล้วอย่างเดิมเนี่ยมันอาจจะเคยต้องเก็บข้อมูลแบบตรงๆใช่ไหมคะ
ครับ
ถามว่าเก็บข้อมูลตรงๆหมายความว่ายังไงหมายความว่าสมมติเราเดินไปเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยค่ะเขายิงรายการที่เราซื้อของเข้าไปอันนี้เก็บแบบตรงๆแต่ทุกวันนี้ค่ะอย่างเก็บข้อมูลเรื่องของโควิดเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เก็บแค่แบบข้อมูลที่เกิดขึ้นแบบนี้นะคะก็คือว่าที่เราต้องไปเก็บจากแหล่งที่เกิดขึ้นมาบางครั้งเขาอาจจะไปกวาดข้อมูลจากอย่างเช่นโซเชียลมีเดียก็คืออย่างเช่น
อืมครับ อืม ครับ
Facebook อะค่ะ
อืมครับ
ที่มันพูดถึงกวาดจาก Twitter อะไรแบบเนี้ย
ครับ
หรือว่าไปเอาข้อมูลอื่นๆอีกเช่นข้อมูลตำแหน่งที่อยู่เพื่อให้เห็นภาพรวมของอย่างโควิดชัดขึ้น
อืม อืมครับ อืม ครับ และนั่นนะครับก็เป็น โอ้โฮ อาจารย์ก็สรุปภาพรวม เทคโนโลยีที่สำคัญสำคัญนะครับ ไล่ให้พวกเราจำได้ง่ายๆเลยนะฮะ A B C D นะครับ ก็คือ เอ ไอ เนาะ สมองกลนั่นเองนะครับ หุ่นยนต์นะครับ เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ แล้วก็ Cloud นะครับ
ค่ะ
เทคโนโลยีการเก็บข้อมูลในอากาศนะครับ แล้วก็เรื่องของ Big Data นะครับ เรื่องของข้อมูลที่เราจะมาวิเคราะห์นะครับ ประมวลผลเพื่อที่จะหาความรู้อะไรสักอย่างในข้อมูลนั้นๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ เราคงเห็นความสำคัญกันแล้วนะครับ ว่าไอ้เจ้าเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการข้อมูลนะครับ มีความสำคัญแล้วก็เป็นแนวโน้มที่สำคัญมากๆในอนาคต แล้วถ้าเราสนใจนะครับ อยากจะรู้ไปมากกว่านี้นะครับ อยากจะเรียน อยากจะศึกษาอย่างเงี้ยครับอาจารย์ มีที่ไหนที่พอที่จะแนะนำบ้างได้ไหมครับอาจารย์
ก็แหล่งสำหรับติดตามสำหรับคนทั่วไปที่จะติดตามเรื่องของความก้าวหน้าของเทคโนโลยี เพิ่มเติมความรู้ต่างๆนะคะ ถ้าท่านที่ฟังอยู่นะคะ ค้น YouTube เก่งๆ เอาง่ายๆเลยค่ะ ทุกๆเดือนมกราคมของทุกปีนะคะ ก็พิมพ์คำว่า ซี อี เอส นะคะซีอีเอส
อ๋อครับ
แล้วก็ตามด้วยเลขปีนะปีนั้นเช่น ณวันนี้นะคะ
อืมครับ
ถ้าไปค้นงาน ซี อี เอส แล้วก็เว้นวรรค สองพันยี่สิบ เนี่ย เราจะเห็นเทคโนโลยีแบบใหม่ๆอะค่ะถ้าใครเป็นสายแบบเฮ้ยชอบแกดเจิตต่างๆ
อืม
มีของใหม่ๆออกมาเนี่ย เราจะเห็นในงานนี้เลย ครูขอเล่าว่าอย่างเช่น
อืม
เอ่อ ครูเคย เอ่อ มีโทรศัพท์อะค่ะ ก็โทรศัพท์ที่หน้าจออย่างเช่นบาง บางยี่ห้อมันก็จะแตกง่ายใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าครูเคยเห็นเขาเรียกว่า Gorilla Glass อะค่ะ
อืมครับ
ก็คือกระจกซึ่งถูกทับกดด้วยแรงเท่าไหร่ก็ไม่รู้เยอะมากแล้วไม่แตก
อืม
จากงานนี้ก่อนที่มันจะออกมาเป็น
อืม
Product จริงอยู่ในโทรศัพท์เอ่อรุ่นที่เราใช้กันหลายๆรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ก็คือเป็นงานที่เหมือนง่ายๆเปิดตัวเทคโนโลยีล้ำๆก่อนคนอื่น
อืม
มีแบบอะไรว้าวๆ
อืม
เช่นเมื่อกี้เล่าเรื่องแท็กซี่ที่บินได้ให้ฟังใช่ไหมคะ
ครับ
มีเรื่อง เอ่อ ทีวีที่มันแบบหมุนได้ค่ะ หมุนเหมือนแบบ เหมือนเราหมุนมู่ลี่บ้า เอ่อ ผ้าม่านอะไรแบบเนี้ยก็มีนะคะ
อืมครับ
ก็อันนี้เป็นหนึ่งในอันนึงที่จะตามนะคะ อันที่สองเนี่ยถ้าเราสนใจฟังแล้วสนใจเนาะเทคโนโลยีก็ใกล้ตัวนะคะ
อืม
แต่ว่าอยากเอามาประยุกต์ใช้กับธุรกิจได้ด้วยเนี่ยนะคะ ก็ขอแนะนำโครงการหนึ่งละกันที่เขาบอกว่ารู้จริงเรื่อง
ครับ
ไอ ที รู้ดีเรื่องบริหาร
อืมครับ
นะคะ ชื่อว่าโครงการปริญญาโทระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ
อืม
ซึ่งจริงๆถ้าใครสนใจในช่วงนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้แหละ แล้วก็มีโปรโมชั่นช่วงนี้ผ่อนผันเรื่องของการยื่นคะแนนภาษาอังกฤษกับ
อืม
Smart ทูได้ พวกนี้ก็คือผ่อนผันการยื่นคะแนนต่างๆที่ใช้ในการสมัครได้นะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็อาจจะมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกแหละ ก็ให้ไปลองติดตามดูที่เว็บไซต์นะคะ เอ็ม เอส เอ็ม ไอ เอส ธรรมศาสตร์ดูนะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นช่องทางอันนี้เป็นของครูเองนะคะ ถ้าใครว่างๆชอบฟัง YouTube เวลาขับรถหรือเวลาไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ก็ฝากช่องนะคะ ชื่อ ที ทู พี for Biz Channel นะคะ
อืม ที ทูพีนะครับ
พิมพ์สะกดว่า ที สอง พี T สอง P นะคะเว้นวรรคนะคะ
อืม ก็คือ T Thailand ใช่ไหมครับอาจารย์ T Thailand แล้วก็สอง
T Thailand ใช่ค่ะ แล้วก็เลขสองนะคะแล้วก็ P Poland
สองนะครับ P โปแลนด์นะครับ
แล้วก็เว้นวรรคค่ะ for นะคะ
ครับ
F O R นะคะ
ครับ
แล้วก็เว้นวรรคนะคะ แล้วก็ B I Z นะคะ B I Z
อืมครับ
ค่ะอันเนี้ยก็มีหมดทุกช่องทางเลยทั้ง Facebook YouTube เอ่อ แล้วก็ iTunes Podcast Spotify SoundCloud นะคะ
อืม ครับ
ก็ฟังเพลินๆ อันนี้ถือว่าเป็นแบบสาระเสริมนะคะ แต่ว่าถ้าอยากเรียนจริงจังเนี่ย
อ๋อ
เชิญลองมาดูหลักสูตรก็ได้ที่โครงการ เอ็ม เอส เอ็ม ไอ เอส ค่ะ
เอาแล้วนะครับคุณผู้ฟัง โอ้โห วันนี้นะครับได้สาระความรู้เกี่ยวกับข้อมูลเทคโนโลยีนะครับ โลกของดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ล้ำๆมากๆเลยนะครับ จากท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มธุปายาสทองมากนะครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ค่ะ
และนั่นนะครับก็เป็นความรู้ที่เกี่ยวกับข่าวสารเทคโนโลยี ไอ ที อัปเดตใหม่ๆ สำหรับเวลาของรายการ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับคุณผู้ฟัง กลับมาติดตามรับฟังเรื่องราวของชีวิตมนุษย์เราที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคดิจิทัลได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการที่จะแนะนำติชมรายการ หรือว่าจะพูดคุยสอบถามปัญหาแลกเปลี่ยนกับผมนะครับ ก็สามารถส่งข้อความมาพูดคุยกับผมได้ทางเพจ Facebook Digital Media เอส ที หรือ Facebook อาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum ผมยินดีที่จะอ่านข้อความของคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้เวลาของ ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ก็หมดลงจริงๆแล้ว ผมอาจารย์หนุ่ม Sarawut Thongsrikum ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ช่วง ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ โดยอาจารย์หนุ่มสราวุธ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงกับ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์